สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธี ทำให้ เครื่องหายแลคสำหรับคนที่ เวลาเล่น minecraft แล้วเครื่องจะแลคมากๆ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ Option ในหน้า minecraft หน้า minecraft เริ่มต้นเข้ามาที่ Option Video Setting กราฟิกเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามาถึงตอนแรกมันจะเป็นคำว่า Fancy ให้เราเปลี่ยนคำว่า Fast ส่วน Render Distance เนี่ย ถ้าให้เปลี่ยนเป็น normal ถ้าเปลี่ยนเป็น tiny นี้เราจะเจอกับ Herobrine ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องผมดีก็จะเปลี่ยนเป็น Far Smooth Lighting นี่ก็ให้เปลี่ยนเป็น off Performance ตอนแรกมันจะเป็นมา Balance ก็ให้เปลี่ยนเป็น Max FPS ส่วนตรงนี้ช่างหัวมันอย่าไปยุ่ง แล้วก็กดแค่นี้เครื่องคุณก็จะหายแลคแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้ครับ จะได้อัปโหลดเร็วๆ